ครับ มื้อนี้เกษตรชาวบ้านนะครับ เกษตรชาวบ้าน มีงัวมานำเสนอนะครับ พี่น้อง งัวบ้านๆ นะครับ งัวบ้านๆ งัวแดงนะครับ งัวแดง งัวแดงครับ ตัวนี้เบิ่งท้องอะไรครับ ท้อง ท้องมัน ท้องระว่าใกล้แล้วล่ะครับนี่ เพราะว่าเบิ่งท้องใหญ่แฮงนะ ตอนนี้นะครับ งัวแม่นี่คืองัวบ้านๆ นะครับ หูยาวนะครับ ยังบ่ให้เบิ่งลูกนะครับ ราคาเจ้าของเพิ่นนะครับ 47,000 นะครับ 47,000 นะครับ งัวนี่ 47,000 นะครับ มาเบิ่งเอาครับ คันสนใจจังใดนะครับ งัวแม่นะครับ สูงนี่ 135 อย่างต่ำนะครับ สูง 135 อย่างต่ำ เกือบ 140 นะครับ สำหรับแม่นะครับ ท้องตัวนี้เป็นท้องที่สองนะครับ ท้องที่สองนะครับ กำลังกินหญ้าดีนะครับ ครับ มาเบิ่งนะครับ เบิ่ง ให้เบิ่งข้างในนะครับ นมนะครับ นมนะครับ นมตรงแล้วนะครับ นะครับ นี่หางนะครับ หาง เบิ่งนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งลูกแรกมันครับ ลูกแรกที่ออกมานะครับ ลูกแรกออกมา ตัวนี้สูงเกือบ 130 ลูกมันนะครับ ลูกมัน จักปี งัว